ไปกันจัง ไปทุกที่ที่ใจเรียกหา บนเขาหรือคลื่นลมก็ไม่น่ากลัวสักนา ไปกันจัง เก็บเรื่องราวไว้ในสายตา โลกนี้ความใหญ่ออกไปหาเพื่อนใหม่ว่าสวยแต่ฝันที่รอ ตื่นเช้ามาพร้อมกระเป๋าใบเดิมแต่หัวใจมันเต้นแรงเหมือนเดิมเส้นทางข้างหน้าอาจจะไกล แต่ใจมันบอกให้ไปไปถึงจากภูเขาสู่ทะเลไม่ว่าแดดจะร้อนเท่าไรก็ยังมีเธอและฉันในเรื่องราวเดินทางของใจ ไปกันจังไปทุกที่ที่ใจเรียกหา ลุยป่าฝ่าฝนหรือนั่งเรือออกฟ้า ไปกันจังโลกใบนี้ไม่เคยไร้ค่า เมื่อเราก้าวไปพร้อมกล้องคู่ใจจับภาพไว้ไม่ให้ลืมเลย บางครั้งก็เจอแค่ทางลูกรังบางที่ก็ต้องพายเรือทั้งวันแต่รอยยิ้มผู้คนที่เจอทำให้เรารู้ว่ามันคุ้มเกินใครไม่ใช่แค่จุดหมายที่สำคัญแต่เป็นเรื่องราวระหว่างทางนั้น ที่เติมเต็มใจให้เรายังฝันและอยากไปต่อไปกันจัง ไปกันจังไปทุกที่ที่ใจเรียกหาจนภัยไปด้วยกันทุกเวลา ไปกันจังโลกใบนี้มีค่ามหาศาลเมื่อเราก้าวไปพร้อมความฝัน อย่ารอช้า ไปกันจัง
สรุปแล้วพวกแม่งไม่ได้ไปตลาด เอาตรงไหนอะ เข้าข้างในเกินเดี๋ยวก็ออกลำบาก เนี่ยเหรอ ข้างในเลยก็ได้มั้ง เนี่ยตรงเนี้ยออกง่ายมา
ควร เราหนูถือเก่งแน่นะ
นี่ไง
ถ้าหนูถือ โอ้ มามา
นี่ไงเหม่งถือ ใช่ปะ
โอ้ยหนูจะถือ
ก็เหม่งถือ
เอามาดิ
เดี๋ยวแตก
อืม หนาว
เดี๋ยวเดินดู
อื
ถือต้องพูดด้วยนะ
มจะถือฮะ
ถือต้องพูดด้วยนะ
ไม่เอา เอาพูดเองดิ อ้า
เนี่ย
ขอถือหน่อย ขอถือหน่อย
กดตัวเนี้ย
ขอถือหน่อย
เดี๋ยวค่อยถ่ายนะ
นี่เรา
อืมนี่เดินไปไหนเนี่ย เดินไปไหน
ไม่รู้
เอ้า เมงนี่เมง เมงนี่เมง นี่ไง เพื่อนเธออะ
เธอที่ในที่สุด
อะไรวะ
พวกน้อยตำพวกตำ
ฮะ
นี่ ขนมโบราณ
ยังไงเมงก็เจอหมู
นี่ตุ๊กแก บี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  บีบีบี เนี่ย
เนี่ยเมงให้มาซื้อตรงนี้แหละ
ซื้อไหม ซื้อโอเค ไป
พูดอะไรของเธอ อุ้ยหักแล้วมั้งไอ้เมง ตกน้ำแล้วมึง
อืม
เมงเนี่ยคาเฟ่เมง เมงเนี่ยคาเฟ่บางทีเมง
อืมแอบถ่ายก็ไม่บอก
อืม
ขอถ่ายด้วยขอหน่อยขอหน่อย
อืม เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวค่อยไปถ่ายนะ
ขอหน่อย
อืม
ขอหน่อย
หน่อยเดียวเหรอ่ะ
ขอหน่อย
เดี๋ยวดิ อุ้ยเหี้ยตก
เดี๋ยวจะเสียงต้มยำจ้าข้าวขาหมูนะคะน้ำข้นน้ำใสต้มยำจ้า
แมง แมง แมงตกน้ำนะมึง เฮ้ย แมงเนี่ยปลาเต็มเลยแมง แมงง่าปลาแมง ระวังตกกับมึงเอ้ยตกน้ำแล้วมึง อุ้ย ต้องเอาเรือเอาเรือมา เรือนะบูน ใช่ไหม เนี่ย เขาบอกให้เอาเรือมาลงเลยเนี่ยมีปลาเพียบเลย คลองบางพลี อืม แม่งลูกจะเตะบอลแม่ดันมา
กินไหมหอม
เอาไหม เธอกินเป็นเปล่า
ฮะ
กินเป็นหรือเปล่า
หอมไหม
อ่า ลองไปดู แบบไหน ถังเท่าไหร่ครับ
ถังเท่าไหร่คะ อ่ะบอกถังนึงค่ะ
เดี๋ยวดิ
ถือดิ อ่าตังค์ให้เขาด้วย เอามาไปนั่ง
เดี๋ยวให้มันนั่งลงกับพื้นก่อน อย่าเพิ่งจับถังก่อนดิ เออแล้วเธอเอามานั่งลงกับพื้นก่อนเอามาทางนี้ดิเอามาทางนี้ทางนี้ไหนดูหน้า
ให้ทีละหน่อยก็ได้ให้ทีละหน่อย
ดูหน้าก่อนเนี่ยหน้าคนให้
ให้ทีละหน่อย
นั่งลงไปเลยอย่าไปยองยองเดี๋ยวล่วงลงไป
นั่งลงไปเลยนั่ง นั่งลงมาก่อนนั่งลงมาก่อนนั่งเลยดี
เออบอกให้นั่งไปเลย
แต่อย่าเอามือกลับบ้านไปล้างมืออ่ะตักทีละหน่อยให้ปลาก็ได้
เออ
จับไปดีนะอย่าให้เขาเขาตก
สาดไปไกลๆหน่อยดิเธอจะเห็นไหมเราอย่างนั้นอ่ะ เออ
มาแล้วมันเริ่มมาแล้ว
จับเขาแน่นๆเดี๋ยวไม่ให้เขาล่วงลงไป อืม
ไอ้เงี้ยถ้าสมมติว่าไม่ได้ปลาเลี้ยงนะเอ้ยเป็นอาหารแล้วนั่นเนี่ย
หัวหัว
จับมันแน่นะแต่ว่าไม่
โยนไปไกลหน่อยดิ เออ กินก๋วยเตี๋ยวไหมกินก๋วยจั๊บอะไรพวกนี้
กินไม่ได้ก็ไม่รู้กินได้หมด แล้วแต่เธอจะกินก็กินก็ได้ ก็แต่เขาแวะตรงไหนอ่ะก๋วยเตี๋ยวจับไปร้านไหน
ก๋วยเตี๋ยวร้านไหนวะ ไม่รู้
อยู่ข้างหลังอ่ะ
มึงเดินตามตูดแม่งเลย
ปกติเลย
คนไหลบ้านออกต่างจังหวัด
และให้จอดรถฟรีเลย เนี่ยครับเทคอนกรีตอย่างหนาเลยแล้วมีกำแพงเมตตา
ณจุดฝากรองเท้านี้
มหานิยมคงกระพันชาตรีค้าขายด
ร่วมกันบริจาคเพื่อสนับสนุนีการศึกษาพระปริยัติธรรม
ร้อยเดียวเท่านั้นแหละเนี่ยดูสิอยู่
เชิญได้เลยครับเชิญเลยครับเชิญครับเชิญเข้ามานะครับ
มีอยู่ยี่สิบเก้าองค์ ไม่ต้องคิดมาก
เอาหอมเอาไปรวม
ซื้อที่ดิน
ออกมาให้แม่ด้วยวางให้แม่
ทำลานจอดรถ
เชิญครับ
ไวทันใจเห็นกับตาหยอดปั๊บรับเลยตัดสินใจไวรวยไว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาของป๊าป๊า วางในตะกร้าเดียวกัน
สาธุหนึ่งร้อยบาทอยู่จังหวัดไหน
อันนี้ของป๊าด้วยของป๊าด้วย
ขอเชิญท่านร่วม
ของป๊าด้วย
กรุงเทพมหานคร
บริจาค ณจุดฝากรองเท้าแห่งนี้
อมรรัตนโกสินทร์ใจดีซื้อที่ดิน
ช่วยกันบริจาคคนละเล็กละน้อยเป็นส่งผลให้ท่านและครอบครัวได้รับการปกป้องดูแล
ถวายหลวงพ่อโตทำลานจอดรถด้วยเอาเลิกเอาชัยวันเข้าพรรษา
ให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง
ขอบารมีหลวงพ่อโตคุ้มครองคุ้มครองให้สุขภาพแข็งแรงให้กลับไปรวย
แม้แต่การเกิดขึ้น ภัย ภัยที่
รวย
ก็บริจาคดูแลคุ้มครองปกป้องให้เชิญได้เลยครับเชิญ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 เข้ามา
รวยของเราจังหวัดไหนเอ่ย
อืม
ได้เลยนะครับ
นครปฐม
ฝากรองเท้าช่วยกันบริจาคปัจจัยยากง่าย
สาธุให้กลับไปรวย รวยรวยมาเดินมาเดินมา ร้อยเดียวนะบริจาคนะ อ่ะถอยหลังแล้ว
เขย่าแรงๆดิ เขย่าแรงๆหน่อย โอ้ยวันนี้ก็ไม่ร่วงแล้วมั้ง แรงๆแรงๆ แรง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  แรงอีก เออ หยิบมาดูนะ
เจ็ด
เลขอะไร
สิบเจ็ด
สิบสิบเจ็ดเหรอ งวดนี้เหรอ งวดนี้ป่ะ งวดนี้เหรอ
คุณพระ ละ ลาย แล้ว ยก ครั้งที่หนึ่ง ยกขึ้นได้ ทำนายว่าจะ ประสบความสำเร็จ
อืมเร็ว
ยกครั้งที่สอง
เร็ว
ยกไม่ขึ้น ทำนายว่าจะ
อันนี้อ่านเสร็จไหมเนี่ย
เสียงท้าย คราวนี้ หนู
มาทางนี้เดี๋ยวเขาจะได้
หนอ
มาทางนี้เขาจะได้เข้าได้ อ่านทางไหนแล้ว เหตุ
เหตุ
อะหะที่
ฐาน มา
เมื่อใด
เมื่อ เมื่อได้
เมื่อใด
เมื่อใดทำให้เกิดผล
สำลิด
สำเร็จ
เมื่อนั้น
เมื่อนั้นเอ่ย
มายก
<laughs> ยกไม่ไหว
ยกขึ้นดิ
ยกไม่ไหว
อธิษฐานว่าอะไรอ่ะถึงไม่ถึงยกไม่ขึ้น
เก่งเก่งเก่ง
เก่งเก่งแสดงว่าเรียนไม่เก่งไงยกไม่ขึ้น
เอาไว้น้ำหนักหนูจะยกขึ้นได้ไหมล่ะ
ได้ อธิษฐานแล้วยกไง อืม
อ่านิ้ว
ถามพี่ ให้หนึ่งเจ็ดเหรอ ไหนมานี่แป๊บนึงก่อนดิ
นะครับเป็นพระกิ่งท่า สองพัน บาทนี่เป็นเนื้อเงินแท้ๆเลยพิมพ์เจ้าสัว
เอาเร็วไปคลิปก่อน เร็วไปไปก่อนดิเร็ว เร็ว